แล้วเสร็จปุ๊บพี่ก็เข้าไปอยู่ข้างใน
แต่ไม่ค่อยอยากไป
แต่ไม่ก็ <laughs> ไม่ถามนะผมไม่ถามว่าพี่แม่ง ไปผิดพลาดพลาดพลั้งอะไรในชีวิตมา
ธรรมดา
มันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วไม่เป็นไรเพราะตอนนี้พี่ก็ถือว่าเป็นช่างที่ประสบความสำเร็จมากๆไม่มีใครไม่รู้จักหรอกยิ่งยังเติ๊ร์กเนี่ย
ไม่ เหมือนที่บอกรักจะเดินทางเบี่ยงมันก็มีเสี่ยงกันบ้างกันละครั้งหนึ่ง
กันละครั้งหนึ่งนะ
ของโค้กไบซีโร่
<laughs>
ถ้าใครโดนจับเรื่องสักเนี่ยโหดมาก
อ๋อเหรอพี่
อยากรู้ว่าเขาทำโทษยังไงเขาทั้งอาจารย์สักทั้งลูกศิษย์นะเขาจะลงให้ลงไปแช่บ่ออุจจาระบ่อส้วมแช่เนี่ยแช่มั่งมิดมั่ง
เออ
จนเนื้อมันนิ่มใช่ไหม
เออ
แล้วขึ้นมาปุ๊บตากแดด นอนตากแดดกับพื้นปูมั่งสังกะสีมั่งอาจารย์สักใช่ไหมมึงสักใช่ไหมมึงเอาออกหน่อยดูที่ไหนรู้ไหมเห็นก็ตาเลยแปรงทองเหลืองสักตรงเนี้ยก็ขูดตรงเนี้ยพอรู้
คือเอาแปรงทองเหลืองขูดอุจจาระเหรอพี่หรือ
ไม่ขูดรอยตรงรอยสักอ่ะ
ขูดรอยสักเลยเหรอ
ใช่
สวัสดีครับชาว Tattoo Brothers สักแต่พูดคลิปนี้อย่างที่สัญญากันไว้นะจะมาเจาะลึกเรื่องราวของอาจารย์ยิ่งยังเติ๊กจากอาจารย์ที่สักอยู่ในเรือนจำจนทุกวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จนะฮะในฐานะของอาจารย์ที่สักสไตล์อิเรซูมิหรือสไตล์ traditional Japanese วันนี้จะมาเจาะลึกเรื่องราวของอาจารย์ยิ่งยังเติ๊กลุย มาแล้ว ดีครับพี่ยิ่งดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กับพี่ยิ่งยังเติ๊กอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อปีที่แล้วเรามีคลิปที่เราอยู่กับพี่ยิ่งกับพี่รกใช่ไหมครับแล้วผมก็ทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่าเนี่ยมีโอกาสจะมาสัมภาษณ์พี่ยิ่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าพี่ยิ่งเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ในเรือนจำเป็นช่างสักอยู่ในเรือนจำถูกต้องไหมพี่
ครับ ครับ ครับ
ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนี่เรามาเริ่มตรงนี้ก่อนเกเรมากเลยนะพี่สมัยก่อน <laughs> บู๊อ่ะพี่
ก็ทุกอย่างมันก็วัยรุ่นพลังมันเหลือนะ
พลังมันเหลือใช่ไหมพี่
อยากลองพลังมันเหลืออยากลอง
ไอตอนนั้นเนี่ยก่อนเข้าเนี่ยพี่ยิ่งเป็นช่างสักหรือยัง
ยังไม่เรียกตัวเองว่าช่างนะเรียกว่าหัดสัก
หัดสัก
เริ่มแรกเลยก็ช่วงปี32 33เนี่ยสักมือ
ตอนนั้นมันยังไม่มีเครื่องเหรอพี่ทำไมพี่ถึงสักมือ
ไม่มีวัยรุ่นนะบางทีมันเห็นว่าความจิ๊กโก๋อะแบดบอยมันต้องมีรอยสักแบบเท่ๆ
ครับ อ่า
แล้วไปเจอรุ่นพี่คนเขาสักเสือเพ่น
อ่าอ่า
ของหลวงพ่อเปิ่น
ครับพี่
ก็มันสวยนะมันดูแบบเท่ดีเงี้ยแล้วพี่เขาแบบลุกเขาได้ด้วยไง
เออ อ่า
ก็เลยถามว่าพี่สักอย่างเงี้ยสักแบบไหนก็เอาเข็มเนี่ยพันไม้ได้พันจุ่มหมึกอะไรเอาผมถามอีก
เออ ครับ
พวกอินเดียอิงหมึกจีน
จริงๆอ่ะไอ้หมึกอันนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาใช้ในการสักจริงได้ไหมพี่
ได้ครับ
ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหานะ
สักปกติทั่วไปก็ได้ไม่มีปัญหา
ใช่แต่ว่าความเข้มเนี่ยมันอาจจะแบบสู้ สู้หมึกที่มันพัฒนามาเพื่อสักแล้วไม่ได้มีจางๆหน่อยเพราะมันใช้กับปากกา
อ่า
มันหมึก blotting เหมือนหมึกปิกมานี่แหละที่เขาใช้กันก็แบบเดียวกัน
โอเค
ครับ
พี่เรียนอยู่นานไหมหรือว่าฝึกอยู่นานไหมกว่าจะเข้าไปอยู่ข้างใน
หลายปีนะ
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วเป็นช่างเลยปะตอนนั้น
มันยังไม่เรียกว่าช่างเรียกสักกับเพื่อนๆสักแบบเฮ้ยมาอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็ช่วงศึกษากันแล้วก็ทำงานอื่นแต่ไม่ค่อยได้ทำงานช่วงนั้น
ครับ ทำงานจนเข้าไปอยู่ข้างในว่างั้นเถอะ <laughs> โอเค
<laughs> มันก็ จะเพื่อนๆมาสักให้สักให้
เออเออ
เอาแต่ก่อนมันร้านสักมันไม่มีมันมีจริงมันมีแค่ร้านสองร้านสมัยก่อนอ่ะแล้วมันก็บริษัทที่ไหนก็สักกันเองนะใช่ไหม
ครับ อ่าอ่า
เออ เละ
อ่าโอเคตอนนั้นน่ะที่พี่บอกหลายปีเนี่ยตอนนั้นพี่สักสไตล์อะไรหรือว่ายันอย่างเดียวเลยตอนนั้น
ไม่ได้สักยันต์สักเป็นรูปภาพ
อัน อ๋อต้อง
คือยันเราไม่มีความรู้อะไรแต่แบบเราก็ไม่กล้าไปมั่ว
แล้วรูปภาพตอนนั้นน่ะมีอะไรบ้างพี่ที่พี่สัก
เป็นภาพง่ายๆมั่งดอกไม้มั่งอะไรมั่งตัวกับวงคิสตัวหนังสือมั่งรูปภาพอะไรที่แบบว่าง่ายๆ
เออ
pattern ง่ายๆเพราะหนังสือมันก็ไม่มี magazine สมัยก่อน
ครับ
แบบไม่มีจะดูหนังสือปกหนังสือทันโลกทันโลกเนี่ย
มันเกี่ยวอะไรกับรอยสักกับพี่ทันโลก เออ
นี่แหละที่มาของผมเป็นอิเรซูมิเพราะทันโลก
เหรอ
ในยุค 90 ต้นช่วงปี 33 34 35เนี่ยมันมีหนังสือทันโลก magazine เล่ม15 บาทแล้วเนี่ยหนังสือทั้งหมดปกหลังเนี่ยมันจะมีภาพรอยสักงานญี่ปุ่น
อืม
เอามาวางเรียงๆยำๆประมาณ 7-10 ภาพ
อืม
แค่นั้นแหละที่หาแบบรอยสัก international ได้หนังสือ tattoo โลโก้ tattoo ของอเมริกาก็นานๆจะหลุดเข้ามาทีตามร้านที่เขาสั่งมา
อืม
ของออสเตรเลียก็นานๆจะหลุดเข้ามาทีแต่มันมาช่วงหลังแล้วช่วงปีแบบ37 38 39แต่ยุคนั้นหนังสือทันโลกที่ทำให้ผมแบบเกิดแรงบันดาลใจเลยว่าเฮ้ยงานญี่ปุ่นมันสวยว่ะ
แปลว่าสไตล์ที่เป็นตัวตนของยิ่งยังเติ๊ร์กตั้งแต่สมัยก่อนเริ่มสักมาพอเริ่มรู้เรื่องราวของศิลปะที่เรียกว่า tattoo เนี่ยพี่ก็คือชอบอิเรซูมิมาตลอดเลยเหรอ่ะพี่
ผมยังไม่ใช้คำว่าชอบนะแต่รู้สึกว่ามันน่าศึกษานะว่าวัยรุ่นก็เก่าๆนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันดูเป็นยากุซ่าแล้วก็ยัง
เออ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 
มันดูแบบมันชอบอ่ะก็ชอบแล้วก็ค่อยดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็
แล้วตอนนั้นเริ่มสักอิเรซูมิอย่างพี่
ยังเพราะว่าแต่ก็สักนะแต่แบบไม่ใหญ่มากตอนนั้นก็ไม่รู้มันเรียกอิเรซูมิหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าแต่รู้ว่าเขาเรียกว่างานญี่ปุ่น
อืม งานญี่ปุ่น
แบบยากุซ่า
แล้วเสร็จปุ๊บพี่ก็เข้าไปอยู่ข้างใน
แต่ไม่ค่อยอยากไป
แต่ไม่ก็
<laughs>
<laughs> ไม่ถามนะผมไม่ถามว่าพี่แม่ง ไปผิดพลาดพลาดพลั้งอะไรในชีวิตมา
ธรรมดา
มันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วไม่เป็นไรเพราะตอนนี้พี่ก็ถือว่าเป็นช่างที่ประสบความสำเร็จมากๆไม่มีใครไม่รู้จักหรอกยิ่งยังเติ๊ร์กเนี่ย
นั่นแหละ เหมือนที่บอกรักจะเดินทางเบี่ยงมันก็มีเสี่ยงกันบ้างกันละครั้งหนึ่ง
กันละครั้งหนึ่งนะ
ของโค้กไบซีโร่
<laughs> ตอนนี้เรามากันถึงช่วงที่พี่เขาอยู่ข้างในแล้วผมถามนิดนึงพี่อยู่ดีๆคนจะไปรู้ได้ไงว่าพี่อ่ะมีฝีมือในการสัก
เรือนจำแรกไม่สัก
เออ
เพราะว่าเรือนจำนั้นน่ะถ้าใครโดนจับเรื่องสักเนี่ยโหดมาก
อ๋อเหรอพี่
อยากรู้ว่าเขาทำโทษยังไงเขาทั้งอาจารย์สักทั้งลูกศิษย์นะเขาจะลงให้ลงไปแช่บ่ออุจจาระบ่อส้วมแช่เนี่ยแช่มั่งมิดมั่ง
เออ
จนเนื้อมันนิ่มใช่ไหม
เออ
แล้วขึ้นมาปุ๊บตากแดด นอนตากแดดกับพื้นปูมั่งสังกะสีมั่งอาจารย์สักใช่ไหมมึงสักใช่ไหมมึงเอาออกหน่อยดูที่ไหนรู้ไหมเห็นก็ตาเลยแปรงทองเหลืองสักตรงเนี้ยก็ขูดตรงเนี้ยพอรู้
คือเอาแปรงทองเหลืองขูดอุจจาระเหรอพี่หรือ
ไม่ขูดรอยตรงรอยสักอ่ะ
ขูดรอยสักเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เสร็จปุ๊บนายก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วอ่ะลูกศิษย์มึงสักขุดให้อาจารย์มั่ง ผัดกัน มันเป็นการทำโทษที่ว่าเชือดไก่ให้ลิงดู
แปลว่าเรือนจำนี้นี่คือคนนี่แม่งแทบจะไม่กล้าสักกันเลยถูกต้องไหมพี่
แถวบางเขนเขาตรวจรอยสักตลอดถ้าแบบเจอนี่แบบเราต้องไปเป็นแดนวัยรุ่นด้วย
โห เออ
ใช่ไหมวัยรุ่นมันก็ไม่เกิน25ใครโดนมันนี่แบบสังง่อมอะ
พี่ก็เลยอยู่เรือนจำนั้นก็เลยยังไม่ได้โชว์ฝีมือ
หลังจากนั้น ไม่กล้าเปิดตัวเลย ไม่กล้าบอกเลยว่ากูสักเป็น
<laughs>
<laughs> ไปอีกเรือนจำหนึ่ง
เออ
โอ้โหนั้นไปตกใจเลยย้ายไปอีกที่หนึ่ง
ครับพี่
อยุธยา
เออเออ
พอเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาหยุดงานกันใช่ไหมมันมีโรงอาหารนะเขาเรียกโรงเลี้ยงนะเป็นโต๊ะเรามีนั่งนะมันโรงอาหารทั่วไปนะโต๊ะยาวแล้วมีขาไอ้เก้าอี้นั่งนะเหมือนสัก
ครับ
convention เลยผมตกใจโต๊ะนี้โต๊ะนี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออเออเออ
เฮ้ยมันอะไรวะนี่มัน convention ต่างประเทศที่กูเคยเห็นใน magazine เลยนี่หว่าเนี่ย
นี่ inspiration ที่มาของมาบุญครอง convention เหรอพี่ <laughs> คือความรู้สึกจากเรือนจำนู่นน่ะบางเขนใช่ไหมมาเรือนจำอยุธยานี่คนละเรื่องเลย
เกือบ ใช่ อะไรวะเนี่ยเขาคือเขาก็มารอว่ามีแถวบ้านหรือเปล่ามีคนรู้จักหรือเปล่าใช่ไหมพอคนใหม่ย้ายไปเขาก็มายืนมุงโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยมันสักเต็มหน้าเลยรถถังเครื่องบินอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยไอ้แมงมุมขึ้นนี่ออกนู่นตะขาบเฮ้ยเยอะมากเฮ้ย
ครับ เออเออ
สงสัยจะ free day ป่ะนี่ทางกูแล้วมั้งเนี่ยแล้วพอเสร็จปุ๊บพอเสาร์ที่จะมาโอ้โหเดินตอนเราก็เป็นน้องใหม่นะคนใหม่โอ้โหนี่มัน
ครับ
convention เลยนี่หว่าเนี่ยโต๊ะโรงเลี้ยงอะแบบมันโรงเลี้ยงใหญ่ใช่ไหมเขาก็มีทีวีให้ดูก็สักกันแบบโต๊ะนี้สักยันต์โต๊ะนี้สักรูปภาพเขาเรียกภาพ modern
เออ
สมัยใหม่เขาเรียก modern
เออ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 
มันขนาดนี้ก็เลยวะใช่แล้ววะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เปิดตัวเพราะเรา
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคือผู้คุมเนี่ยไม่ว่าเหรอพี่
คือเขาก็ไปปล่อยแต่ว่าทีนี้เขาก็ว่าแต่ว่าเขาไม่อยู่อ่ะเขาก็ให้นักโทษคุมกันเองให้ <laughs> นักโทษดูแลกันเองแต่มีนักโทษแบบเขาเรียกผจลแต่มีครั้งหนึ่ง
เออ คือ เออ
มีลุงคนหนึ่งแก่อายุ70 กว่า
ครับ
แกอยากสักคนอื่นเขาสักกันเต็มหมดนะไม่โดนนะมีน้าคนเนี้ยแกโดน70 กว่าแล้วแกไปสักเล็กน้อยแกโดนไงรู้ป่ะไปขังกรงหมา
เออ
เป็นกรงหมาแบบเป็นเขาเรียกเอาไว้ทำโทษเนี่ย
ครับ
มันกรงหมาตากแดดเขาคิดในใจเขาถามพี่ถามคนเก่าพี่ทำไมเนี่ยเขาสักกันนะโรงเรียนเป็นแบบเยอะแยะมากมายไม่โดนเมื่อน้าคนนี้แกโดนนะเขาบอกหมั่นไส้แก่แล้วไม่เจียมตัว <laughs> แก่ป่านนี้จะมาสักอีกมันขำๆมันนะแบบตกใจก็เลยไปย้ายอีก ย้ายเข้ากับห้องเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะพี่เอาอยุธยาก่อนอยุธยาก่อนเรายังอยู่ที่อยุธยาก่อนอยุธยานี่ก็คือไม่เคยเปิดตัวเลย
ยังไม่เปิดตัวเพราะ
แต่ว่าเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยแม่งโคตรท่าแล้วเราก็ไปเดินดูโอ้นี่สักยันต์สวย นี่สักรูปภาพสวยคือตอนนั้นอ่ะ
เออ
skill เราอ่ะพูดตรงนะยังสู้เขาไม่ได้
ผมขอเจาะที่อยุธยาก่อนนะพี่เขาสักกันเนี่ยเขาเอาเวลามาสักกันช่วงไหนที่พี่บอกไม่เห็นมีผู้คุมมาตรวจไม่มีอะไรเลย
ก็ช่วงสายๆทำกิจกรรมแล้วเขานั่งสักกันนั่งสักนั่งอะไรกันแล้วก็ ช่วงบ่ายก็นั่งสักกันทั้งวันบางทีบนโรงนอนบ้างสักกัน
คือเรือนจำที่พี่ไปอยู่เนี่ยมันไม่ได้นักโทษที่โทษหนักถูกต้องไหมพี่มัน
ก็มีโทษหนักนะโทษตั้งโทษมันไม่เกิน15 หรือ 20 ปี
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่ะตอนนั้นน่ะโทษของพี่ยิ่งอ่ะต้องอยู่นานไหมพี่
ก็ไม่นาน
ประมาณ
2 ปี
อุ้ยแล้วทำไม2 ปีไม่เปิดตัวว่าแบบเฮ้ยเราเป็นอาจารย์สักเพราะว่าเราไม่เก่งเรา มีความรู้สึกว่าเขาเก่งกว่าเราเลยไม่เปิดตัวอย่างเงี้ยพี่
ไม่ใช่คือผมเป็นคนใหม่ก็เลยไปเดินไป survey ก่อนเขาเรียก
อ่า
survey ก่อน ก็แต่อยู่ได้ไม่นาน
เออเออ
แป๊บเดียวโอ้ยที่นี่มันกันดารเว้ยไม่ไหวเว้ยมันกันดาร
เอ้า เราอยู่ในเรือนจำเราจะไปห่วงในความกันดารนะพี่มันเราอยู่ในเรือนจำนะเราไม่ได้แบบว่าไปเที่ยวเล่น
เอา เราเด็ก กรุงเทพอะมันมีซีวิไลหน่อย <laughs> เด็กกรุงเทพจะติดหล่อแล้วแบบเอ้ย
พี่จะไปหล่อในคุกกันนะพี่ขอโทษที
หายาก โอ้โหไม่ได้นะคุณปอในคุกนี่แบบต้องรอนะกางเกงยีนต้องรีวายต้องตัดขาต้องรูปหล่อ
แล้วพี่จะหล่อไปทำไมพี่ยิ่งเอาจริงพี่อยู่ในนั้นน่ะ
เอ้ามันก็แบบ มันก็ต้องมีทรงกันบ้าง <laughs> จิโก้อะจริงๆในคุกนี่โคตรแข่งกันหล่อเลยนะจิโก้ซามูไรนี่ต้องแบบโอ้โหเสื้อผ้านี่แบบว่าต้องมา
<laughs> เดี๋ยวนะพี่ยิ่งผมไม่เคยได้ยินเลยผมไปสัมภาษณ์คนในเรือนจำผมเคยไปสัมภาษณ์อาจารย์อยู่คนหนึ่งแต่ว่ามันเขาก็เด็กกว่านะไม่มีใครมาไล่แปลว่าพี่เนี่ยอยู่รุ่นตั้งแต่ยุคแรกๆเลยใช่ป่ะพี่
อ่า ใช่มันเฮ้ยจริงๆนะจิโก้มันต้องแบบจิโก้ขาใหญ่ซามูไรนี่มันต้องหล่อไม่หล่อนี่เขามองแบบเป็นกระเบื้อกระบ้ายเปื่อยป่องเลยนะ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
มันต้องมีทรงใช่ต้องมีทรงทรงดีแล้วมันจะมีซีมา
นี่
<laughs>
คือพี่บอกว่าอ่ะคำว่ามีทรงเนี่ยก็แปลว่าอ่ะแปลว่าเด็กมันก็จะเคารพนับถือเราเหมือนเราเป็นพ่อบ้าน
ใช่ มันเหมือนเราแบบเป็นแบบไอ้จิโก้ไอ้พวกนี้แบบเออมันก็แบบว่าจิโก้จิโก้ก็จะมาคุยกัน
อ๋อ
มันก็เป็น connection อย่างหนึ่ง
โอเค
แล้วก็เฮ้ยคนนี้ทรงแม่งดีอะไรได้เว้ยก็น่าคุยคบหาด้วย
ตอนนั้นเรามีไหมอยู่2 ปีนี่คือเราแบบมีทรงไหมเราแบบใส่รีวายอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่
โอ้โห
อ้าวแหมอยู่ข้างนอกเราก็ต้องข้างในก็เป็นอย่างนั้น
นี่
แต่ก่อนที่เทวินใช่ไหม
เออเออเออ
ผมเนี่ยคนแรกที่ใส่เทวินในเรือนจำกลางลาดยาวคลองเปรมเนี่ยผมใส่คนแรกเลยสมัยก่อนเขาแต่เนี่ยบาจาบาจาหูควายแบบสีน้ำตาลเลยนะ
อ่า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 
อันนั้นคือโกสุดแล้วรองเท้าก็นันยาง
เออ
ผ้าใบนะ
ครับพี่
นั่นแหละแล้วก็นันยางหูหนีบ
ครับ
แต่ขอบฟ้า
เออเออเออแต่พี่ใส่เทวินเลย
นั่นแหละ คนแรกเลย
นี่ก็แปลว่าณตอนนั้นในเรือนจำที่อยุธยาเนี่ยพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ถือว่าเก๋า
ยังไม่เก่าเพราะไปอยู่ได้ไม่นานแป๊บเดียวที่อยุธยาไม่ถึง2 ปีอยุธยาแค่ประมาณเดือนกว่าเอง
อ๋อแล้วพี่ขอย้ายกลับเข้ามาเพราะพี่มีความรู้สึกเหมือนกันดารก็เลยขอย้ายกลับ
ไม่ได้ขอย้ายมัน <laughs> จริงๆแล้วมันไม่มีย้ายนะเพราะอันนั้นมันเป็นคุกปิดแล้ว
พี่เดียว แต่โทษพี่2 ปีใช่ป่ะครับพี่แต่ว่าพี่อยู่แค่เดือนกว่าแล้วไม่ทราบอยู่ดีพี่ไปโผล่กลับมากรุงเทพได้ไงอะครับพี่
ใช่ใช่ เขาเรียกว่าภาษาข้างในเรียกว่าเดินหัว
เดินหัวคือ
<laughs> ใช้แบบเอ๊ะทำไงวะเขาบอกว่ามันมีย้ายกลับลาดยาวเป็นคนป่วยต้องป่วยแล้วย้ายกลับลาดยาวเพราะผมถามว่าเขามีส่งกรุงเทพไหมถามไปเรื่อยถามเขาอยากรู้เจาะเจาะใช่เขาบอกว่ามีต้องป่วยเท่านั้น
เออ อ๋อ ครับ
แล้วป่วยก็จะย้ายมันเดือนละครั้งเดือนละครั้งเนี่ยเอาแล้วเข้าทางกูแล้วแล้วป่วยยังไงต้องปางตายเลยไหม เขาบอกว่า เอ้ยมันก็มีพลางตายแต่ว่าเล่าได้ไหมมันเป็นนะเนี่ยเสียตั๋ว
คือ
มันนี่
อ๋อจ่ายตังค์อ๋อต้องจ่ายตังค์ให้เขาแล้วก็บอกว่าเราป่วยหนักเขาก็จะบอกเออโอเค ยิ่งยังเติ๊ร์กป่วยหนักอ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นเราก็ย้ายกลับเข้ามา
เดี๋ยว ที่กลับไปเขาป่วยจริงหมดเลยมีเรากับเพื่อนสองคนที่แบบ
อ่า
การเมือง <laughs> อย่างคือมันตายทุกอาทิตย์เลยไงเป็นโรคตายบ้างมีเรื่องมีราวโดนแทงตายบ้างแต่ว่าจริงอะผมเป็นห่วงแม่ว่าแม่ต้องไปเยี่ยมไกลก็เลยแบบ
อ๋อ
แล้วอย่างมันกันดารแบบโอ้โหน้ำบาดาลนี่แบบเป็นหิตมอยแบบโอ้โหแบบเดินไปจังโก้เลย <laughs> หิตขึ้นมือขึ้นขาเดินแบบโอ้โหอะไรตายห่าวนี่กูอยู่ไม่มีอนาคตแน่เลย จิโกหมดทรงแน่เลย
<laughs>
ย้ายกลับเข้ากทมดีกว่าหนุ่มบาวสาวปาน <laughs> กรีดยางให้ปลอดภัยแล้วกลับกทมดีกว่า
ไม่หา เออ
ขี่วินดีกว่า
แล้วไงต่อพี่ย้ายกลับมา
ใช่ ก็ส่งมาเรือนจำกลางคลองเปรมหรือที่เรียกว่าลาดยาว500ไร่นั่นแหละก็ไปอยู่ก็มันก็บอกเอ๊ะถามที่มึงป่วยจริงมั้ยเนี่ยป่วย
เออ
กูไม่ได้ป่วยนะ <laughs> ก็ลงแดน6ก็จำแนกแดน6มีศรีวิไลเลยนะโอ้โหแม่งพอย้ายไปแดน3มันคนละเรื่องเลย
เออ
เหมือนอยู่กรุงเทพกับนู่นกับอะไรอะต่างจังหวัดเลย
เออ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 
<laughs> ไม่มีศรีวิไลเลยจังหวะโชคดีผมกะที่แรกกะว่าถ้าทำงานลำบากไม่ไหวเว้ยก็ตั้งใจว่าตอนกำลังมันเหลือใช่ไหมยังหนุ่มๆอยู่ก็ตั้งใจว่าถ้าทำงานไม่สบายจะเกเรบิดไปเรื่อยจนกว่าจะยอดลอยหรือว่าตัดยอดงานหรือจะสบายๆอย่างเงี้ย
ครับพี่ ยังไงคือพี่ทำงานทุกวันนะพี่ต้องทำอะไรเขาให้พี่ทำอะไรอะ
ตอนนั้นไปยังไม่ได้ทำงานแต่ถ้ามันจะมีย้ายโรงงานโอ้ยโรงพับถุงงานหนักไอ้นี่ทำงานทำโค้กเจ้าโค้กมันงานหนักอะทำดอกไม้โอ้โหเป็นสาวโรงงานนะ
เออเออเออ
ดูมันสวยงานนะยอดมันเยอะ
แล้วพี่อยากทำอะไรจริงๆแล้วพี่
กะ อยากยอดลอยอะ
ยอดลอยแปลว่า
ไม่ทำงาน <laughs> จังหวะไปโชคดีอ่ะเราก็นั่งเขาก็จะมาคัดเลือกตัวใช่ไหมมี พี่คนหนึ่งเอ่ยชื่อได้ไหมเขาคนนี้มีบุญคุณมาก
เชิญเลยครับพี่
พี่สุพจน์คะแนนศิลป์เป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อยู่แดน3ลาดยาวเขาก็เดินมามองเขาเลือกเข้าโรงงานใช่ไหม
อ่า ครับ
เอ้ย มึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่กรุงเทพครับมึงทำงานศิลปะเป็นหรอวะได้ครับเป็นครับเป็นนะ บอกเอาเนี่ยถ้าทางมันจิโก้ดีวะ
คือเขาบอกเขาชอบพี่เพราะพี่ดูจิโก
ใช่ เขาบอกเอ้ยชอบมันจิโก้ดีวะก็ไป ช่างศิลป์ คือก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำงานศิลปะมาแล้วทำช่างหนัง
อ่า
ทำเครื่องหนังแล้วก็เพ้นรูปเล่นอะไรเล่นนั่นนะก็พอทำได้แต่พวกอื่นทำไม่ได้หรอกแต่บอกทำได้ไปก่อน
เออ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 
งานสบาย
อ่า
พอรู้ว่าช่างศิลป์แม่งต้องสบายแน่ๆเลยเว้ย ติดหล่อแล้วติดหล่อแล้วสายโกมาแล้ว <laughs> สายโกสายหล่อมาแล้ว
เออเออเออ
ได้ครับได้ครับได้หมดอ่ะเข้าไปโอ้โหที่มันมีวาดรูปมีปั้นหุ่นมีแกะสลักมีทำเปเปอร์มาเช่เข้าทางกูละคือเราชอบแนวนี้ด้วย
ครับ
เอ้ยเข้าทางกูละก็เลยให้ทำ
อืม
แกบอกอย่างนี้นะว่าน้อยคนนะที่จะได้เข้ามาทำที่นี่อยู่แล้วอย่าเกเร
อ่า
ถ้าเกเรแล้วจะไปงานไม่ดีเองก็รู้อยู่นะอ๋อครับพี่
อืม
ขนาดเขาจะเรียกพี่ไงครับพี่รู้ครับอยู่นี่แหละเอาดีๆไปเลยอย่าเกเรนะครับพี่ก็ยกมือไหว้แกขอบคุณมากครับพี่แกก็ให้โอกาสก็ทำไปเรื่อย
ครับ
แล้วก็เริ่มแบบเสาร์อาทิตย์มันก็เริ่มว่างๆก็ดูให้มันสักกันสวยเว้ยสักกันเยอะเว้ย
เออเออ
เพราะลาดยาวมีสักสวยเยอะ
อ่าอ่า
เพราะคนเยอะเอาละเราก็เริ่มแบบแต่เราใหม่อยู่ยังไม่เปิดตัวอะไรเริ่มหาอะไรแล้วหาวัตถุดิบแล้ว <laughs> ตามภาษาคนมันคันมือนะหาวัตถุดิบนู่นนี่นั่นนะแล้วเพื่อนๆขึ้นห้องนอนปุ๊บก็โอเค
คือตอนนั้นเราก็ไม่คิดอะไรมากเราก็เอ้ยว่างพอดีแล้วชอบคันมือเคยทำอยู่แล้วก็เลยหาวัตถุดิบมา
ใช่ ใช่ ใช่
วัตถุดิบมีอะไรบ้างพี่
ก็สายกีตาร์ส่วนใหญ่นะสายกีตาร์สายห้ากีตาร์โปร่ง
อ่า เขามีกีตาร์โปร่ง
ใช่มีเยอะแยะมากมายเลยกีตาร์โปร่ง
เดี๋ยวก่อนเขามีทำไมต้องมีกี
ก็ให้
ตาร์โปร่งข้างใน
ที่นั่นมันโทษมันไม่เกิน30 ปีใช่ไหมมันก็อยู่นานบางคนก็หลายอยู่นานอ่ะเขาก็มาแบบว่า
ครับพี่
ให้ผ่อนคลาย
อ๋อ
บางคนก็เจ้าหน้าที่เขาก็เอามาให้เป็นแบบกีตาร์ยามาฮ่าอย่างดีเลย
อ่า
บางคนก็ทำเองดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก็มึงก็มาร้องเพลงกันก็มันก็ผ่อนคลายใช่ไหม
อ่าอ่ะแล้วพี่ก็ไปเอาสายกีตาร์เขามา
ใช่แล้วก็มาเนี่ย
<laughs> เออ
ขอ เลย
เออเออเออ แล้วเขาอยู่ดีแม่งเอาตายฮะแล้ว
ไม่ สาย <laughs> สายที่มันขาดแล้วเขาก็ไม่ทิ้งเขาก็จะต่อต่อกันอยู่นั่นแหละ
อ๋อเออเออ เออเออเออ
แล้วก็ขอไปปลายนะ
เออเออเออ
ตัด <laughs> ก็ตัดมาให้ก็มาฝน
อืม
ได้ละได้อาวุธละก็หมึก มีนี่เขามีหมึกขายเยอะที่นั่น
ข้างในมีขายเลย
มีขายเยอะ
ซื้อด้วยอะไรพี่
ก็เงินสดที่รัฐยาวใช้เงินสด
ไม่มีบุหรี่ไม่มีอะไรที่เขาบอกกันทั้งนั้นนะ
บุหรี่ก็ใช้ได้แต่เงินสดมันเท่กว่า
นี่
<laughs>
อ่ะเงินสดเนี่ยนี่เรามาพูดถึงเรื่องสักนะมันคิดยังไงพี่ถ้าเป็นเงินสด
มันก็แล้วแต่ว่าสักเล็กสักใหญ่มากนะเหมือนข้างนอกแหละแต่ว่าไม่ได้เยอะ
คร่าวๆนะพี่
หลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยสำหรับลายแบบยังไงถ้า
หลักร้อย
full sleeve เท่าไหร่พี่
มันก็บางทีมันก็เติมยอดกันเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้เหมาอ่ะมันแบบสักนี่ปุ๊บก็จ่ายที่ช่วยค่าหมึกค่าเข็มค่าวิชาอะไรเงี้ย
คือ เดี๋ยว อ๋อโอเคก็คือ
มันไม่ได้เหมาอ่ะ
สักครั้งหนึ่งก็อ่ะสมมติวันนี้สักเยอะหน่อยก็อ่ะเอ้ยเอางั้นกูคิดมึง300
ใช่เขาก็ มันมีสักแบบสามรูปแบบนะรูปแบบแรกสักแบบให้พวกแบบว่าจนไม่มีญาติแบบหรือว่าหนูลองเข็มอ่ะ
อ่าอ่า
นะสักให้หน่อยอะไรก็ได้สักเถอะที่สักให้หน่อยสัก
เออเออเออ
ที่สองคือคนที่ก็มีตังค์มีญาติเยี่ยมถึงมีเงินเก็บเงี้ยมีบุหรี่มีอะไรเงี้ยอย่าทำใจมีบุหรี่ก็สักแบบก็จ้าง
อืม
ก็จะได้งานที่สวยหน่อย
ครับ
อย่างที่สามคือสักแบบจิ๊กโก๋
เออ
คือเพื่อนกัน
อ่า
สมุไรก็สักให้แบบเต็มใจสักให้ฟรี
อ่า
ก็ว่าเลี้ยงข้าวกันคือน้ำใจกันน่ะคือเราเปิดใจให้ตรงนี้เขาก็ให้เราตรงนี้
เออ ช่างที่เขาบอกว่าเขาได้บุหรี่เนี่ยสักครั้งหนึ่งอ่ะสมมุติว่าเทียบกับเงิน200-300 บาทเงี้ยบุหรี่เขาให้เป็นซองหรือว่า
เป็นซองบ้างเป็นแถวบ้างแถวนึงก็คัตตอนหนึ่ง
คัตตอนหนึ่งนี้มันต้องสักขนาดไหนพี่
ก็โอ้ยถ้าได้คัตตอนหนึ่งก็เต็มหลังก็สวยเลยนะ
แล้วช่างอ่ะเขาเอาบุหรี่ไปทำอะไรเอาไปขายต่อหรือว่าเขาเอาไว้ดูดเอง
บางคนก็เอาไว้ดูดได้บางคนก็เอาไปใช้เป็นเงินต่อ
อ๋อเอาบุหรี่ไปขายอีกที
ถ้าที่รัดยางก็เงินสดบุหรี่กาแฟ
อ่า
กาแฟนี่โอ้โหเป็นหนึ่งนะ
เหรอ
อยู่ข้างนอกนี่เฉยๆอยู่ข้างในต้องเป็นนักธุรกิจให้กินกาแฟ <laughs> ทุกเช้าก่อนนอนยังกินเลยคิดดูเลยไม่กินทำไมก่อนนอน <laughs> ชกกันเป็นหัวอย่างเงี้ยนั่งลุม
<laughs>
4-5 คนนั่งเป็นเขาเรียกโก้โหลใหญ่ๆโหลกาแฟ
เออ
โหลโอนติงเงี้ยก่อนนอนยังนั่งกินกาแฟกินทำไมวะ
นี่คือแบบว่าไม่เท่จริงไม่เจ๋งจริงนี่มึงไม่มีกาแฟกิน
ไม่ได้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 ต้อง
มันไม่ผิดกฎถูกต้องไหมพี่การที่กินกาแฟไม่ผิดกฎใช่ไหมแต่ว่ามันหายากเฉยๆแค่นั้นเอง
<laughs> ไม่ผิดกฎ มันก็ไม่หาไม่ยากหรอกแต่ว่ามันกินกันทุกวันอ่ะกินกันทั้งวัน
อ๋อ
กินกันเป็นคนเยอรมันมาเลย
แอลกอฮอล์กินได้ไหมเหล้าเล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มีนะ
มีป่ะ
ส่วนใหญ่เป็นนี่เหล้าหมัก
เอาเหล้าหมาก
แล้วก็พวกขนมปังอ่ะเอามาพรมน้ำให้ขึ้นราขึ้นราปุ๊บก็ฉี่ใส่น้ำส้มส้มใส่แล้วหมักกิน
อ่าอ่า กินนานไหมพี่กว่ามันจะแบบว่าเมาแล้วแบบกินเป็นเหล้าได้อ่ะ
4-5 วัน
4-5 วันเหรอ
ใช่กินเมาแล้วโอ้โหอ้วกแต่อ้วกแตน
แล้ว
<laughs> ผมมาทำประจำ
<laughs> โอ้อันตรายนะน่ะ
โอ้ชั่วโมงนั้นไม่คิดกันแล้วขอให้เมา
<laughs> เสร็จปุ๊บพี่ก็เริ่มได้สักเพื่อนๆกันเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่
แล้วเสร็จปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าพี่ก็สร้างชื่อเสียงโดยการที่สักคนนู้นสักเพื่อนๆกันแล้วคนก็ไปโชว์นู่นนี่นั่นจนพี่แม่งเป็นอาจารย์ในเรือนจำ
ดังนั้นผมก็ไม่ได้เปิดตัวนะผมสักแค่ในห้องนอนสักพวกซีๆเท่านั้นไม่ใช่ว่าสักมั่วซั่วโดนมันอายเขาว่าใช่ไหม
อ๋อพี่ก็ต้องสักคนที่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้ไม่โดนผู้คุมมาเล่น
ใช่สัก ใช่ก็สักให้แบบพวกจิโกจิโกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้สักเลอะเทอะเยอะแยะมากมายสักให้เพื่อนๆที่ซีอยากสักเพราะเราอยากสักและเพื่อนซีให้สักให้หน่อยจังหวะที่ผมตอนผมสักสวยเพราะอะไรรู้ป่ะผมอยู่ช่างศิลป์ช่างศิลป์เนี่ยมีเจ้าหน้าที่เขาเอาหนังสือ
เออ
tattoo จำได้เลยของ อเมริกาที่มี tattoo นาโก้นะอันนั้นเอามาแล้วเขาเอามาให้วาดพวกมุกหัวกัดมุกอะไรพวกนี้
อ่ะ อืม
เป็นลายพวกนี้เขาถือมาไง
ครับ
เราก็บอกพี่ผมขอได้ไหม
เออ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 
บอกมึงจะไปสักเหรอครับพี่ผมขอได้พี่ผมชอบบอกได้แต่มึงห้ามให้ใครเลยนะให้มึงแค่นั้นนะแล้วคนในนี้ได้พี่เพราะนี้แบบมันก็หล่อเลยเรา
เออเออเออ อ่าอ่า
โกเลยโกของจริงเลย
เออเออ
เมียเขาเรียกงานนอกไงเขาเรียกงานนอกไงงาน
อ่าอ่า
modern งานไม้เลื้อยอันนี้งานนอกเฮ้ยสักสวยแบบที่ไหนวะนี่เนี่ยยิ่งก็สักให้หุ้นแบบสวยเว้ยเราว่าแอคเลย <laughs>
<laughs>
ก็วาดไปนี่
เอ้
เพราะนั้นก็มันต้องวาดมือไงมันไม่มีก๊อปปี้ไหมก็ดูแล้วก็วาดก็เลย
ย เออ ครับ ไม่แล้วทำไมเอาจริงนะพี่จริงๆคนที่มี skill ในการวาดรูปมันก็วาดได้แบบไม่เห็นจะต้องไปเห็นแบบมาจากข้างนอกหรืออะไรอย่างนี้เลย
บางทีมันนึกไม่ออกว่าจะรูปอะไรไงจะเอารูปอะไรใช่ไหมแต่เนี่ยมันเป็นหนังสือคุณปอก็เห็นใช่ไหม
เออ
magazine ของ tattoo มันก็แบบมันเยอะใช่ไหมแล้วอ้าวสวยเลย
เออ อ่า
แล้วจังหวะ ผมสักบนโรงนอนแล้วในโรงนอนเนี่ยในห้องนอนผมเนี่ยห้องสี่เนี่ยมันจะเป็นพวกช่างศิลป์ล้วนๆเลยเป็นห้องนอนของช่างศิลป์
ครับ
ทีนี้มันก็มีคนนี้เฮ้ยยิ่งใช้สีนี่สวยก็เป็นรุ่นแบบเก่าๆทั้งเลยไงใช่ไหมก็ช่วยแนะนำงานก็เลยออกมาดีผมสักไม่เยอะนะในนั้นน่ะน้อยชิ้นแต่แบบว่าเน้นๆสักแค่แขนเนี่ยตอนนั้นสักเต็มหลังเนี่ยผมหล่อกว่าเยอะฝีมือมันก็พอๆเขาคุยคนเก่งเยอะลาดยาว
พี่ อ๋อแต่ด้วยรูปแบบที่เรามีโอกาสเห็นเนี่ยที่พี่ได้หนังสือมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันก็เลยทำให้เราแบบเฮ้ย
แตกต่าง
แตกต่างคือพวกช่างสักที่เป็นเกจิด้วยกันเนี่ยเขาเฮ้ยสักเข้าท่าเว้ยสวยเว้ย
เออ อ่าอ่าอ่า
ชื่อก็เลยติดหูด้วย
อ่า
ถูกเพื่อนๆที่เป็นเกสักด้วยกันเนี่ย
อ่ะทีเนี้ยการที่พี่อ่ะมีชื่อและคนรู้ว่าเฮ้ยยิ่งสักสวยว่ะตอนนั้นเนี่ยพี่อัปเกรดแบบความเป็นนักโทษเลยว่ะพี่กับเพื่อนๆนะแก๊งเพื่อนๆนะ
ก็
หรือคนที่อยู่ข้างในอ่ะ
เขาก็จะแบบคุยกับเรา ดีขึ้นมาอีกนิดนึง
เหรอคือพี่รู้สึกได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ก็อย่างว่าธรรมดาที่โกก็อยากเป็นรอยสักก็สักสวยๆใช่ไหม
อ่า
เขาก็ชอบแต่ว่าพวกนั้นผมไม่สักให้ใครแบบว่าไม่สักให้ใครเยอะนะสักเพราะอยากสักสักเพราะอยากสักแค่นี้เอง
โอ้ มันยิ่งดูพี่แบบนั่นเข้าไปอีกเลยนะแบบเฮ้ยไม่ใช่แบบอยู่ดีมึงจะเอาบุหรี่เอาเงินมายิ่งว่าศิลปินนะเว้ยถ้าเกิดเขาแบบเขาอยากจะสักให้เขาก็สักให้
เพราะว่าผมกลางวันผมก็ทำงานช่างศิลป์ใช่ไหมก็ทำปั้นไปอะไรเงี้ยมันก็ยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วไง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีน้องๆที่มาฝึกงานด้วยก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอก
อืม อ่า
ไม่ค่อยมีเวลาว่างหรอกเสาร์อาทิตย์ก็เฉยๆสักบนห้องมันสบายกว่าไม่ต้องไปหลบไม่ต้องไปดูนายไม่ต้องไปดูนายเจอเกมโดนตีอีกอายเขาอีกของพวกนี้ไม่ต้องเป็นต้องเยอะหรอก
เข้าใจพี่อ่า
น้อยน้อยมันก็ดูแพง
เน้นงานเน้นงานดีคุณภาพดี
ใช่ เรา อยากทำก็คือเราอยากทำอ่ะอยากทำก็ทำช่วงนั้นอินดี้เลย
ๆอ่า
<laughs> อินดี้อินดี้
ส่งได้แล้วจบเรื่องของเรือนจำแล้วตอนนี้มากันถึงหลังจากพี่ออกมาแล้วแล้วอยู่ดีเราถึงมาเลือกที่จะดำเนินชีวิตการเป็นช่างสักแบบทุกวันนี้พี่
ผมคิดว่าเอ๊ะถ้าเรายังเมาอยู่อย่างเงี้ยไม่คุกก็โลง
อืม
หรือไม่ก็หมดสภาพแล้วคนจะเรียกลูกลูกมึงมันจะมาล้อให้พ่อไอ้ขี้คุก
อืม อ่า
พ่อมึงขี้ยา
ครับ
พ่อมึงขายยาเราเป็นลูกชายมั้ยแล้วไอ้หาทำไงดีวะเลิกแม่งเลย
มั่นใจเลยงานอิเรซูมิกับงานNew Japanese เนี่ย
ครับ
มันถ้าเกิดสังเกตจริงๆศึกษาจริงๆเนี่ยสไตล์ทุกอย่างเทคนิคการทำการวางงานภาพมิติสีแม่งชัดเจนเลยถ้าเรามาดูเรามาเปรียบเทียบกันจริงๆนะหลักๆเลยพี่ความแตกต่างระหว่างสองงานนี้ในมุมของหลักการนะของศิลปะมีอะไรบ้าง